แอดมินโอนเข้าบัญชีนี้นะคะเพื่อเอาไปเล่นเกมเพื่อเอาไปเทรดหุ้นเทรดทองทุกอย่างมีหมดเส้นทางการเงินทุกอย่างอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาทรงแบบนี้ แต่ไม่เอาเนื้อแบบนี้ แต่จะขอเอาเนื้อเสียเขียวมรกต
ล่าสุดนี้ครับนิรมิตเทวาจุติมีการโพสต์เนี่ยครับรักคำรามประกาศรับบริจาคเพื่อสร้างพระมอบให้สถานธรรม อยากถามว่าสร้างจริงหรือไม่และตอนนี้องค์พระอยู่ที่ไหนทำไมยังไม่ส่งมอบ
อาจารย์รักเนี่ย เหมือนทำไว้หลายแบบน้องอามแล้วก็มีการไปให้แม่นกเนี่ย กับน้องไนซ์เนี่ยเลือก ว่าเอ้ยจะเอาแบบไหนดีปรากฏว่าน้องไนซ์เนี่ยได้มีการเลือกนะก็คือพระพุทธรูปหินหยกแม่น้ำโขง
สืบเสาะเจาะข่าวนะครับผู้ชมครับประเด็นการเชื่อมจิตยังคงเกาะติดกันอยู่อย่างต่อเนื่องและวันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวในหลายประเด็นมากตั้งแต่ตอนเช้าพี่กายใช่ไหมวันนี้เนี่ยจู่ๆนะครับทางกองปราบหรือว่าตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้มีการเชิญคุณต้นอ้อนะแล้วก็อาจารย์รักคำรามใช่ไหมไปให้ปากคำเพิ่มเติมกรณีการเลี่ยรายนะให้สร้างสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเข้าข่ายเรื่องการฟอกเงินใช่ไหมพี่กาย
คือตำรวจอ่ะเขาเชิญคุณต้นอ้อไปน้องอาร์มเพื่อที่จะให้ปากคำคือให้หลักฐานเพิ่มเติมซึ่งอย่างเงี้ยมันหมายความว่ามันอาจจะมีมูล เราโดยล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อประมาณ 10 โมงฮะที่กองปราบปรามเนี่ยปรากฏว่าคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งและก็อาจารย์อธิเทพผาทาท่านไม่ได้มานะฮะท่านมาทีหลังแล้วก็อาจารย์รักคำรามเนี่ยได้มีการเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามผู้ชมเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในประเด็นที่สร้างสถานปฏิบัติธรรมของกลุ่มเชื่อมจิตข้อหาเนี่ยคุณผู้ชมร่วมกันฟอกเงินโดยจากกรณีดังกล่าวเนี่ยเคยมีญาติธรรมเนี่ยคุณผู้ชมขอบริจาคที่ดินสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้กับแม่ของเด็กเชื่อมจิตแต่ครั้งนั้นเนี่ยแม่ไม่ได้รับไว้ก่อนนำเงินบริจาคมาซื้อที่ดินของตัวเองเนี่ย5แปลงขายแล้ว1แปลงเหลือ4แปลงราคาประเมินเนี่ยอยู่ที่ราวๆเนี่ย 250,000 บาทแต่มีการอัพราคาคุณผู้ชมขึ้นกว่า6ล้านบาทและก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมจำนวน15ล้านบาทเข้าข่ายเป็นการฟอกเงินหรือไม่ซึ่งคนต้นอ้อเนี่ยมีการพูดนะคุณผู้ชม ในมุมมองของกลุ่มแอดมินเชื่อมจิตเนี่ยที่ได้มีการลาออกปรากฏว่าได้มีการเล่าข้อมูลนะไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆน้องก็ไม่อยากจะ confirm ว่าแอดมินออกมาแล้วพอเขาออกมาพูดเนี่ยเขามีจุดประสงค์อะไรซึ่งเขามีการพูดนะผู้ชมบอกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยยกให้เด็กเชื่อมจิตเนี่ยมานานแล้วแต่ยังมีการเปิดรับบริจาคหาเงินเพื่อซื้อที่ดินตัวเองเนี่ยในราคา6ล้านบาทซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีราคาประเมินเพียง 250,000 บาทเท่านั้นอัพราคาขึ้น30เท่าซึ่งอาจมีการฟอกเงินหรือไม่โดยถ้าแม่ของเด็กเชื่อมจิตบอกว่าที่ดินผืนดังกล่าวเนี่ยบริสุทธิ์จริงจะแก้ไขโพสต์ Facebook ที่เคยโพสต์ขายทำไมซึ่งเคยโพสต์ขายเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 นะคุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ย ตำรวจเนี่ยจะดูเส้นทางการเงินรวมถึงบัญชี wallet ที่รับเงินจากญาติธรรมเนี่ยเพื่อนำมาเติมเกมให้เด็กเชื่อมจิตและเปิดเทรดทองคำด้วยลองไปฟังเสียงคุณต้นอ้อดูฮะ
ครอบครัวเขาก็เดี๋ยวตรงนี้จะไปยืนยันว่าเส้นทางการเงินในการโอนเงินจากบัญชีหมอท่านหนึ่งไปถึงครอบครัวถึงใครอันนี้ตำรวจเขาก็ทราบอยู่แล้วค่ะแล้วก็ยังมีบัญชี wallet นะคะที่คุณพ่อเนี่ยรับโอนเงินจากญาติธรรมโอนค่าเกมของน้องในราคาหลักแสนแอดมินโอนเข้าบัญชีนี้นะคะเพื่อเอาไปเล่นเกมเพื่อเอาไปเทรดหุ้นเทรดทองทุกอย่างมีหมดเส้นทางการเงินทุกอย่างอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างที่ดินเนี่ยนะคะที่ดินเนี่ยเขาจะเปิดเป็นกองทุน ประมาณ 350-390 บาทที่พี่อ้อทราบมานะคะซึ่งเราก็มีผู้เสียหายมาแล้วมาแจ้งความแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นครอบครัวหนึ่งที่ไปร่วมงานเชื่อมจิตแล้วก็เขาไม่รู้ว่าที่ดินตรงนี้เป็นของแม่เขาคิดว่าโอเคแหละเขาอยากจะทำบุญเหมือนทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะคะ
เหมือนเป็นการบอกบุญอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องแต่พอเขามาทราบทีหลังว่าที่ดินตรงนี้เป็นของแม่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันผิดปกติแล้วทำไมอ่ะลูกคุณเป็นระดับนี้คนกราบไหว้ขนาดนี้คุณเอาที่ตัวเองมาขาย มันใช่หรอ มันไม่ถูกอะถ้าพี่มีลูกเป็นเทพขนาดนี้พี่ให้ไปเลยค่ะ10 ไร่พี่ก็ให้ ซึ่งมีคนบริจาคมาอันเนี้ยนะคะพยานรอบที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วพยานมา3 ปากนะคะอันนั้นคือเป็นอดีตแอดมินที่ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตรงนั้นหลักฐานพยานคือแน่นมากคือน้องให้ข้อมูลดีมากรู้ถึงขั้นแอดมินทั้งหมดชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรแยกแยะได้หมดทุกอย่างวันนี้พี่อ้อก็เป็นพยานเรื่องที่ดินก็คืออาจจะมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับฟอกเงินนะคะส่วนอาจารย์ลักษณ์ก็เป็นพยานเหมือนกัน
ก็ครับก็ตั้งแต่มีการฝึกปฏิบัติเชื่อมจิตตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่สุราษฎร์ธานี ก็มีการพูดถึงเรื่องของการ บริจาคบุญสร้างสถานธรรมนะครับ แล้วก็ทางผมกับญาติธรรมผมอ่ะก็มีการร่วมบุญกันนะครับด้วยจิตศรัทธาว่าการสร้างสถานธรรมเนี่ยมันน่าจะเป็นบุญใหญ่นะพวกเราก็สายบุญกันอยู่แล้วนะครับมีการให้เงินสดในงานนั้นเลย แล้วก็ให้มีการโอนเงินภายหลังด้วยนะครับก็จะมีอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆในกิจกรรมที่ผมจัดมาก็หลายๆครั้งก็มีกันนะครับ และคราวเนี้ยก็เป็นประเด็นที่มารู้ทีหลัง ว่าที่ดินเนี่ยเป็นของแม่ ทาง ญาติธรรมผมอ่ะก็มาสอบถามที่ผมว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ ผมเองก็ไปสอบถามคุณแม่เหมือนกันนะครับ ว่าเรื่องนี้ทำไมคุณแม่ไม่บอกแต่แรกว่าที่ดินของแม่ ถ้าเป็นที่ดินของคุณแม่เนี่ยมันกลายเป็นว่า ก็คือมันไม่ใช่การบริจาคเลย มันกลายเป็นว่ามันเป็นการเหมือนอาจจะซื้อขนมยายหรือเปล่าล่ะ
นี่ก็เป็นข้อมูลนะพี่กายที่ออกมาจากทางด้านของคุณต้นอ้อซึ่งเธอเองก็ได้รับมาจากแอดมินนะแล้วก็เป็นอดีตแอดมินที่เคยอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็เลยจะทราบข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้แต่ก็ต้องเพื่อความเป็นธรรมนะเพราะว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยเขามักจะบอกว่ากลุ่มเหล่านี้เป็นคนที่เสียผลประโยชน์หรือว่าทำผิดกฎของกลุ่มนิรมิตเทวาจุติก็โดนไล่ออกมาทำให้อาจจะไม่พอใจหรือเปล่า
อืม อืม อ่า เออ ตอนนี้มีหลายคนหลากหลายคนมากมายน้องอาร์มสำหรับแอดมินที่เขาลาออกมาพอลาออกมาปุ๊บก็มีการแฉ เรื่องราวของกลุ่มนิรมิตเทวาจุติมากมายคือมีเรื่องเนี่ยเยอะมากแต่ก็ไม่
อืม อืม
confirm ว่าเรื่องที่เขาออกมาแฉเนี่ย มันจะจริงหรือไม่จริงน้องอาร์มเราไปที่กลุ่มไลน์กันหน่อยน้องอาร์ม
อืม อืม คือตอนนี้เนี่ยคนที่ตกเป็นเป้าอีกหนึ่งคนใช่ไหมพี่กายก็คือตัวของอาจารย์รักคำรามเอง
อืม เออ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทางด้านนิรมิตเทวาจุติเนี่ยเขาได้มีการออกมาประกาศเลยหลังจากตอนเช้านะครับอาจารย์รักเนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจกองปราบนะในเรื่องของการฟอกเงินสร้างสถานปฏิบัติธรรมต่างๆล่าสุดนี้ครับนิรมิตเทวาจุติมีการโพสต์เนี่ยครับรักคำรามประกาศรับบริจาคเพื่อสร้างพระมอบให้สถานธรรม
อืม อืม
อยากถามว่าสร้างจริงหรือไม่และตอนนี้องค์พระอยู่ที่ไหน
อืม
ทำไมยังไม่ส่งมอบ
เออ
นี่เป็นการซัดกลับไปยังอาจารย์รักคำรามซึ่งเคยคลุกคลีนะครับมีสัมพันธ์ที่ดีกันกับตัวของครอบครัวน้องไนท์
อืม คือสนิทสนมกันเลยอ่ะ
แล้วก็กลุ่มนิรมิตเทวาจุติ
อืม
ตั้งคำถามว่าเคยรับบริจาคสร้างพระตอนนี้พระอยู่ไหนนะและได้สร้างจริงไหมนี่นะครับปรากฏว่ามันมีการคอมเมนต์แชทไลน์นะครับซึ่งเป็นแชทไลน์นะตอนนั้นน่าจะเป็นกลุ่มของเขาอะที่มีการรับบริจาคในการสร้างพระโดยมีข้อความระบุบอกว่าทีมงานขออนุโมทนาบุญร่วมสร้างพระพุทธรูปปางพระมหาจักรพรรดิแกะสลักด้วยหินหยกแม่น้ำโขงหน้าตัก50นิ้ว
อืม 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 อืม
ถวายเป็นพระประธานสถานธรรมสายธรรมแห่งองค์พุทธะณอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
เออ
นี่คือมีการเปิดรับบริจาคจริงเพื่อเป็นการยืนยันนะพี่กายปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นข้อมูลในแชทใช่ไหมและภาพเนี่ยครับอย่างที่เราเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปหินหยกแม่น้ำโขงนะถ้าเราไปดูในโซเชียลเนี่ยมันมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้จริง
อืม เออ อืม
ที่อาจารย์รักคำรามโพสต์ไว้เนี่ยบอกว่าพระพุทธรูปหินหยกแม่น้ำโขงถวายเป็นพระประธาน
อืม
ณสถานธรรมสายธรรมแห่งองค์พุทธะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เออ
แล้วก็มีบัญชีนะนายบัลลังก์ธรรมวิสารนฤพานธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์นี่แล้วก็มีการทิ้งไว้ที่บัญชีไว้
เออ ชัดเจนเลย
คือเคยเปิดรับบริจาคจริงอันนี้ทางฝั่งของเชื่อมจิตเนี่ยเขาซัดกลับมาใช่ไหมพี่กาย
อืม
ว่าเนี่ยเคยเปิดรับบริจาคเหมือนกันนะแล้วพระอยู่ไหนอะไรยังไง
ทีเนี้ ยถ้าเราให้ความเป็นธรรมกับกลุ่มนิรมิตเทวาจุติเนี่ยคุณผู้ชม มันจะมีคลิปคลิปหนึ่ง
อืม
เหมือนว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำพระพุทธรูปหินหยกแม่น้ำโขงเนี่ยคุณผู้ชมก็คืออาจารย์รักเนี่ย
อืม
เหมือนทำไว้หลายแบบ
อืม
น้องอาร์มแล้วก็มีการไปให้แม่นกเนี่ย กับน้องไนซ์เนี่ยเลือก
อืม
ว่าเอ้ยจะเอาแบบไหนดีปรากฏว่าน้องไนซ์เนี่ยได้มีการเลือกนะก็คือพระพุทธรูปหินหยกแม่น้ำโขงที่แกะสลักด้วยหินหยกอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จิ้มตัวนี้มาแล้วก็มีการ
อืม
เป็นว่าน้องเนี่ยเป็นคนจิ้มเองเลยก็คือมีการพูดคุยกันชัดเจนว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ยมีการพูดคุยกับน้องไนซ์แล้วก็แม่นกทีเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่มุมเขาเนี่ย
อืมอืม
ซัดกลับมาก็ต้องดูว่าอาจารย์รักษณ์เนี่ยจะมีการชี้แจงประเด็นตรงนี้เนี่ยอย่างไรเราลองย้อนไปชมคลิป
ชี้ไปที่องค์ไม้สักที่เป็น จักรพรรดิอะ ทรงจักรพรรดิบอกองค์นี้อาจารย์ว่า เหมือนเฟลลึกๆเอ้ยหรือน้องไหนไม่ตรงกับที่เรา แต่แม่นกบอกว่า เอาทรงแบบนี้แต่ไม่เอาเนื้อแบบนี้ แต่จะขอเอาเนื้อสีเขียวมรกต นี่เดี๋ยวมีลายให้ดูนะครับ คราวนี้ อาจารย์ก็เลยถามแม่นกกลับไปว่าแม่นกครับ เขียวมรกตเนี่ยมันมีสองแบบ หนึ่งเขียวของอาจารย์ กับสองเขียวของพระแก้วมรกต เห็นไหมพระแก้วมรกตที่ทำจากเรซินน่ะถูกๆอ่ะนั่นน่ะ มีสองแบบ ไอ้ถามแม่นกว่าแม่นกครับเขียวมรกตใช่ไหมเลือกอ่ะเป็นแบบไหนหรอ มันมีแบบเขียวแบบเป็นพระแก้วมรกตใช่ไหม แม่นกบอกว่าแม่ก็ถามน้องไว้เหมือนกัน บอกว่าเขียวมรกตเป็นพระแก้วมรกตใสๆหรือเปล่า น้องไนซ์บอกว่าไม่ใช่ครับ เป็นเสียวสีเขียวมรกตเลย
นี่นะครับก็ อาจารย์รักษ์พูดไว้ชัดเจนจริงๆนะว่าได้มีการทำพระนี้ขึ้นมาจริงนะคือมีการทำเป็นช้อยตัวเลือกมาแล้วก็ส่งไลน์ไปให้ทางด้านแม่นก
อืม อืม
เลือกนะปรากฏว่าเลือกมาอันนึงนะมันไปตรงกับที่อาจารย์รักษ์ต้องการที่อาจารย์รักษ์ชอบนะก็เลยเป็นการสร้างขึ้นมาอันนี้เป็นคลิปอาจารย์รักษ์ก็ต้องออกมาชี้แจงนะ
อ่า อืม อีกมุมท้ายเนี่ยมันก็ไม่มีใครฟันได้นะน้องอาร์มว่าใครมันจะผิดจะถูกแต่ตำรวจเนี่ย
อืม อืม
มีการเชิญตัวคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งไปให้ข้อมูลและหลักฐานเพิ่มเติม ก็ต้องดูว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าห่วงหรือไม่เพราะตอนนี้เรื่องนี้เนี่ยมันจะแยกออกมาจากเรื่องของว่า
อืม
คำสอนต่างๆนานาหรือว่าจะเป็นอนาคามีกลับมาเกิดอันนี้มันเป็นเรื่องของคำสอนในทางพุทธแต่อันเนี้ย
อืม
มันคือเรื่องของกฎหมายมนุษย์
ที่พี่การมันมีคลิปหนึ่งที่ยังไม่ได้ให้คุณผู้ชมดูคือคลิปของน้องไนซ์นะหลังจากที่มันมีการตั้งคำถามว่าฟอกเงินหรือไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองหรือไม่เปิดรับบริจาคไปเนี่ยนะครับมันมีคลิปที่มีการเผยแพร่กันไปก่อนหน้านี้ที่น้องไนซ์เนี่ยนะครับได้ชี้แจงได้เล่าถึงการสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
อ่า อืม อืม
มีการเปิดรับบริจาคอะไรต่างๆบางช่วงบางตอนเนี่ยน้องพูดขึ้นมาเลยนะว่าการรับบริจาคเนี่ยไม่ได้เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
อืม
นะเป็นการเอาไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมสร้างโน่นสร้างนี่ลองไปฟังครับ
มาสด้วยนะ
อืม
เรื่องเสาเอกแล้วกัน คือเสาเอกอะ เราจะเชิญผู้คน มาปฏิบัติธรรมที่เสาเอกแล้วในอนาคตเราจะสร้างสองโซน คือโซนที่เป็นการปฏิบัติธรรมระดับกลางแบบเข้มข้นกับโซนที่ปฏิบัติธรรมได้เก่งแล้ววางจิตได้แล้วก็จะอยู่คนละโซนนะครับ โซนกลางก็จะประมาณนี้เลยแบบทั้งกองเลยอย่างเงี้ยแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเงี้ยแต่
อืม
ใน
พื้นที่มากกว่า
อืม
ใช่ประมาณสมมุติว่าไอ้เข้มข้นแบบคนเก่งอ่ะ
300 คนได้ไหม 300คน
ไม่เดี๋ยวลูกพูดไปถึงของนั้นให้ลูกพูดอ่ะต่อลูกต่อ
โอเคประมาณ
คนที่ทำจิตได้ระดับหนึ่งใช่ไหมอ่า
เหมือนสองช่องอ่ะ มันสองช่องอ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเยอะ ซึ่งเราต้องทำในการ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำเพื่ออะไรทำไมต้องทำ ส่งจิตออกนอกไปทำพวกนี้ และเอาเงินมาจากไหนอะเอาเงิน เราที่จริงอะพวกเรามีการบริจาคใช่ไหมครับ คนบริจาคอะเราไม่ได้เอาใส่กระเป๋าตัวเองแต่อย่างไรนะครับ
อืม
เพราะว่าเราจะเอาไปทำสถานที่ปฏิบัติธรรมอะ ในการขึ้นเสาเอกก็ใช้เงินไม่น้อยนะครับ ใช้เงินเป็นแสนเลยนะครับ และการ ขึ้นเสาเอกเราบอกว่าสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมทำไมอะ ทำไมต้องเป็นการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วย ตามที่น้อยว่า ก็คือ สถานที่ปฏิบัติธรรมก็คือสิ่งที่จะยกพระพุทธศาสนาขึ้นครับและเป็นการขับเคลื่อนวงล้อธรรมจักรแห่งองค์พุทธะและขับเคลื่อนธรรมแห่งองค์พุทธะซึ่ง เป็นการยกระดับจิตของทุกคนครับเพื่อวิปัสสนากรรมฐานได้มากขึ้นครับ
อื
อืมสาธุ
ม สาธุ
เรามาพูด
นี่นะครับก็จากปากของน้องไนซ์เองในตอนนั้นนะจู่ๆน้องก็พูดขึ้นมาแหละนะครับเหมือนกับเล่าเรื่องการขึ้นงานขึ้นเสาเอกอะไรต่างๆแล้วก็เล่าถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม
อืม อืม
น้องบอกว่าไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าตัวเองนะอันนี้เป็นในส่วนที่น้องเคยชี้แจงไว้เนี่ยครับนี่ก็เป็นอาณาจักรนะครับอาณาจักรของแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเขาที่ได้มีการสร้างสถานปฏิบัติธรรมและวันนี้ดูเหมือนว่ามันจะกลับมาเล่นงานย้อนเมื่อโดนตรวจสอบนะที่มาที่ไปของการรับบริจาคเนี่ยมันโปร่งใสไหมอะไรไงแต่ว่าสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้คือมันก็ค่อนข้างจะทุรกันดารนะคุณผู้ชมไม่ได้มีการติดถนนอะไรแต่ราคาเนี่ยถ้าไปประเมินดูเนี่ยมันก็แตกต่างเยอะพอสมควร
อืม อ่า อืม อืม คือเขามีภาพจำลองด้วย
คือถ้าเราไปดูมุมสูงเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็อยู่ในป่านะครับ
อืม อืม
ก็เป็นที่ดินของแม่เขานั่นแหละแต่ปรากฏว่า
อืม
ปัญหาที่มันตามมาคือว่าเป็นการไปเปิดรับบริจาคบัญชีชื่อของคุณหมอคเนศเนี่ย
อืม
ที่มาที่ไปเนี่ยมันชัดเจนอะไรไงแค่ไหน
ก็ต้องชี้แจงอ่ะ
ใช่เดี๋ยวทางตำรวจคงจะเชิญมาเหมือนกันเชิญมาให้ข้อมูลมาชี้แจงนะครับว่า
อืม
คุณฟอกเงินเข้าข่ายข้อกฎหมายอะไรยังไงบ้างหรือไม่ตามข้อมูลที่ทางอดีตแอดมินเนี่ยเขาออกมาแฉครับ
อืม